สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมอีกแล้วนะเนี่ยแล้วก็วันนี้ไม่รู้ว่าเสรีวงษ์มณฑานะครับจะเป็นอย่างไรบ้างถามเพราะอะไรเหรอจ้าน้องหนูหลังจากที่ออกมาป่าวประกาศทุกวี่ทุกวันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ค่อยข้างเอ้ยไม่ใช่ค่อนข้างที่จะบ่นว่าพูดอะไรก็ไม่ค่อยจะฟังกันแล้วอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตก็แห่แนะนะเนี่ยดรเสรีไปนอนอะไรดีกว่าทำนองนี้ก็ยังไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆวันนี้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ดรเสรีหมอวรงค์นั้นหลังจากได้ยินข่าวนี้นั้นท่านอาจที่จะต้องอะไรสักอย่างหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยถามว่ามันเร่งด่วนตรงไหนก็คือตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสถานการณ์แปลกประหลาดมาแล้วครับท่านโดยหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนะครับท่านผู้ชมให้กำลังใจผู้ว่ากทมชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ทำเรื่องนี้ชี้ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานครับท่านก็ได้รับเสียงสรรเสริญอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนี้บอกว่ามีการแยกแยะอะไรได้นะเนี่ยอะไรที่เห็นว่าดีก็ควรจะไอ้นั้นไว้ต่างกับคนบางกลุ่มนะครับท่านผู้ชมจับผิดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวฝนตกลงมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยสตาร์ทรถแล้วถามใครสตาร์ทรถสลิ่มสตาร์ทรถนะครับท่านผู้ชมควานหา น้ำท่วมอยู่ตรงไหนวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้ถ้าเกิดจะควานหาแบบนี้คงจะไม่ได้อาจจะต้องทำแบบนี้นะเนี่ยแบบซุนหงอคงเพราะว่าชัชชาติยังไปเก้อนะครับหลังจากได้รับการร้องเรียนเรื่องน้ำท่วมนั้นใส่บูทคู่โตนะเนี่ยแต่ว่าพอไปถึงน้ำลดครับท่านเหตุเพิ่งลอกท่อไปก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลครับท่านภายหลังโพสต์ข้อความนะครับท่านผู้ชมหลังจากผู้ว่าราชการชัชชาติเตรียมจัดเทศกาลภาพยนตร์กรุงเทพกลางแปลงตลอดเดือนกรกฎาคมซึ่งก็เป็นหนึ่งในสิบสองเทศกาลที่กรุงเทพจะจัดขึ้นเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจในกรุงเทพต่างๆนานานะโดยทำในสิ่งดีๆก็ต้องให้กำลังใจกันปรบมือเลยเว้ยเฮ้ยเสรีอย่ายิ้มฟังข่าวก่อนโดยท่านผู้ว่ากทมชัชชาติกำลังคิดขับเคลื่อนนโยบายโปรโมทกรุงเทพให้เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกใช้สิบสองเทศกาลเป็นตัวนำเออนี่ก็คือการอัญเชิญพระบรมราโชบายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามยุทธศาสตร์ชาติเป็นมหาอำนาจทางอุตสาหกรรมมาบริการอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเออแล้วก็มาปฏิบัติสิบสองเทศกาลก็คือรูปแบบเดียวกันกับการพระราชพิธีสิบสองเดือนในสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับท่านผู้ชมการส่งเสริมการท่องเที่ยวครั้งนี้ขอให้ผู้ว่าชัชชาติวงเล็บน่าจะประสบความสำเร็จใหญ่หลวงและจะมีผลงานต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศในยามวิกฤตของบ้านเมืองได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมดังนั้นหม่อมเจ้าจุลเจิมจึงขอสนับสนุนและขอบคุณท่านผู้ว่าชัชชาติอย่างสุดล้นแต่อย่างสุดล้นไม่มีเมื่อกี้ดันไปตาฝาดนะครับท่านผู้ชมขอบคุณผู้ว่าชัชชาติเออถ้าท่านสามารถทำให้เกิดขึ้นได้เป็นผลสำเร็จได้ค่าของคนก็อยู่ที่ผลของงานครับท่านหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการโพสต์ Facebook ออกมาตอนนี้อาจจะมีใครเต้นหรือยังนั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมยังเต้นไม่ได้ตอนนี้ก็ต้องจิตจะไม่ใช่เออใช่ต้องจับตามองต่อไปครับท่านหลังจากนั้นไม่นานนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เพจสลิ่มลอดช่องนั้นปลิวไปแล้วนะครับถามว่าปลิวไปไหน เอ้ยมันยังไม่ได้ปิวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามีเพจเพจหนึ่งนะเนี่ยหลังจากที่ชัชชาติได้เป็นผู้ว่ากทมก็มีการสร้างขึ้นมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็บางคนนั้นก็เข้าใจผิดว่าเอ๊ะนี่เป็นเพจของทีม พี อาร์ ชัชชาติหรือเปล่าไม่ใช่ครับท่านแต่ว่าเป็นสลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าไปลอดที่ช่องไหนเข้ามาทำให้มีการแซะนู่นแซะนี่โดยชื่อเพจชื่อว่าเพจวันนี้ชัชชาติ พี อาร์ อะไรประกาศปิดตัวครับท่านหลังคนจ้างชิ่งนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเป็นเซเลบสลิ่มนั่นก็ไม่รู้ว่าตัวไหนโอ้ยไม่มีตัวไหนไม่มีโดยคนจ้างชิ่งไม่จ่ายเงินแล้วก็พีคสุดอาจารย์เจตโพสต์ทีวงแตกนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวได้ประกาศปิดเพจแล้วเว้ยหลังจากเพจวันนี้ชัชชาติ พี อาร์ อะไรหลังโพสต์แซะชัชชาตินามนัดเดือนนะครับท่านผู้ชมโดยสาเหตุที่ปิดตัวนั้นเพราะคนจ้างหายไปไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะตามหาตัวที่ไหนชาวเน็ตต่างขำสนั่นแต่ที่พีคที่สุดคืออาจารย์เจษฎามาโพสต์แบบนี้นี่คือนักตบในตำนานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งก็มีหลายกลุ่มครับท่านได้มองว่าเนี่ยเพจนี้นะเนี่ยเหมือนกับว่ามีการเออแซะชัชชาติไม่หยุดยั้งบางทีก็มีแต่สร้างภาพแต่งานไม่เดินจึงมีการตั้งเพจวันนี้ทีมชัชชาติ พี อาร์ อะไรต่างๆนานาอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมได้ปิดตัวลงไปแล้วนะเนี่ยเออแต่ว่านี่เขาเขียนไว้แบบนี้จริงๆครับท่านโดยล่าสุดวันนี้นี่เลยสามสิบมิถุนาเพจ Facebook วันนี้ชัชชาติ พี อาร์ อะไรซึ่งไม่ใช่เพจของคุณชัชชาติจริงๆนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่มันเป็นเพจปั่นครับท่านมีการประกาศปิดตัวลงอย่างเป็นทางการโดยมีข้อความเขียนว่าวันนี้หนูเลิกทำเพจแล้วไม่ใช่หาทางลงแต่ว่าคนจ้างหายหัวกระบาลไปแบบปริศนาคาดว่าจะหายตัวไปอีกนานส่วนตนนั้นก็แค่เข้ามาช่วยทำตอนที่เขาไม่อยู่ต้นเหตุคือเซเลบสลิมคนหนึ่งที่จ้างทำเพจหายไปเชิดเงินแล้วก็ไม่จ่ายนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยตอนนี้ก็เป็นที่จับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยต้นเหตุคือเซเลบสลิมคนหนึ่งที่จ้างทำเพจเนี่ยหายไปนะครับท่านผู้ชมเชิดเงินไม่จ่ายเงินอะไรประมาณนี้โอ้ ก็ปิดตัวไปได้ก็ดีนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่แน่ใจโดยตอนนี้คนติดตามมีอยู่ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ยอย่าไปพูดเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะเป็นการโปรโมทให้กับเพจนี้เปล่าๆครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่อีลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมแต่แต่ตอนนี้มาแล้วจ้าถามใครมาบอกประยุทธ์แล้วก็มีภาพเทียบกับผู้ว่าชัชชาตินะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์ร่วมตีชิงกับนักเรียนส่วนนักเรียนสีซอให้ประยุทธ์ฟังเอาละเว้ยมันเลยนะครับทีนี้เข้าจิตเข้าใจกันอย่างดีแน่ใช่ไหม อ๋อไม่แน่ใจแต่ประยุทธ์ร่วมตีชิงกับนักเรียนส่วนนักเรียนสีซอให้เอ่อประยุทธ์ประยุทธ์โอ้ยสีซอให้ประยุทธ์ฟังส่วนผู้ว่ากรุงเทพครับท่านชัชชาติเชิญพนักงานกวาดขนมเออไม่ใช่กวาดขนมชัชชาติเชิญพนักงานกวาดขยะเออร่วมกินข้าวถกปัญหาแล้วก็เล็งเพิ่มสวัสดิการนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการไปถ่ายรูปกับพนักงานเอ่อผู้เก็บกวาดขยะอะไรนั้นอย่างเป็นกันเองที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ที่ผมเกิดมาแล้วก็เคยเจอไม่ประสบพบเจอว่าผู้ว่าคนไหนเคยทำมาก่อนหรือว่าไอ้เพราะเราคือไม่เคยเห็นนั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นที่จับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวแล้วก็บางอันนะเนี่ยบอกว่ากินง่ายอยู่ง่ายอีกอันหนึ่งกินง่ายทำงานทำงานนะครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าจะต้องอ่านกระดาษ เอ สี่ เปล่าๆอีกหรือเปล่านี่ประชากรร้องเรียนมานะผมก็บอกว่าอย่านะเดี๋ยวมันดีหรือจะไม่ดีนะก็ไม่อาจแน่ใจส่วนวันนี้เด็กใหม่ของห้องให้เพื่อนสอนจับเมาส์เล่นคอมนะครับท่านถามว่าเป็นใครเหรอจ๊ะประยุทธ์อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมมาไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยช่วงนี้แล้วก็ตอนนี้อากาศเริ่มมืดแล้วนะครับท่านผู้ชมน่าจะชัดหรือน่าจะไม่ชัดไม่อาจแน่ใจไอ้เราก็ไปไม่ถูกครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าประยุทธ์เนี่ยลงจากรถไปง่ายกว่านะเนี่ยหลังจากที่ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมได้ไปแพร่แม่มึงเอ้ยยาวเป็นเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าตัวเองนั้นไม่ค่อยถนัดพูดนะเนี่ยพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าไม่ใช่พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจอันนั้นนั่นคือผมนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประชาชนที่เป็นสาวๆนั่นก็แย่งกันอยู่เออแต่เขาแย่งกันไม่เอานี่ก็เลยหนักใจเอ้ยไม่ใช่โอ้ยไม่มีแต่อันนี้ครับท่านเออเขาเขียนว่านายกจากเพจสรยุทธ์แต่ว่าขอดัดแปลงใหม่นะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์ไว้เฮ้ยเปรียบประเทศไทยเหมือนรถยนต์เออก็ไม่รู้ว่ารถยนต์แบบไหนนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะเป็นรถเกวียนวะเนี่ยแต่ว่าใส่เครื่องยนต์ลงไปครับท่านใช่ไหมเอ่ยไม่อาจแน่ใจแต่ว่าเปรียบประเทศไทยเหมือนรถยนต์ขับเคลื่อนคนเจ็ดสิบล้านคนไปข้างหน้าในขณะที่บางคนก็บอกว่าถอยหลังนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าถอยแล้วไปลงคลองเหรอลงคลองไหนแต่สำหรับประยุทธ์นี่น่าจะเป็นคลององอ่างนะครับท่านผู้ชมผลงานโอ้ไม่ค่อยจะมีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เห็นโชว์กันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวคนเจ็ดสิบล้านคนไปข้างหน้าจะเป็นจะตายก็ต้องช่วยกันเข็นโอ้ชาวบ้านบอกมึงลงง่ายกว่าไอ้ตูอ๋อไม่มีไม่มีเมื่อกี้มันออกมาจากใจโอ้ยประยุทธ์ขออภัยไว้ด้วยฟังอยู่อย่ายิ้มโดยคนเจ็ดสิบล้านคนต้องไปข้างหน้าโดยจะเป็นยังไงก็ต้องช่วยกันเข็นรถคันนี้ส่วนใครจะนำก็ว่ากันไปลั่นเราทะเลาะกันไม่ได้อีกแล้วโอ้ยแล้วมึงก็ออกไปซะจะได้ไม่ทะเลาะไอ้ยังยังอีกแล้วตนไม่ต้องการทะเลาะกับใครนะครับท่านผู้ชมแต่ผมต้องการทะเลาะใช่ไหมที่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเราก็ไม่ต้องการทะเลาะนะครับท่านผู้ชมก็สรุปคือชาวบ้านทั้งหลายนั้นได้ส่งข่าวเข้ามาบอกผมว่าเฮ้ยหลังจากประยุทธ์มันเปรียบว่าประเทศไทยเนี่ยเหมือนกับรถยนต์นะครับท่านผู้ชมมันต้องบรรทุกคนเจ็ดสิบล้านคนไปข้างหน้าเออเพราะว่ารถจะดับรถจะอะไรนั้นก็ต้องช่วยกันเข็นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเฮ้ยตัวเองเป็นตัวถ่วงความเจริญนะเนี่ยยังไม่รู้ตัวอีกหรือไม่นั้นป้าผัวลุงบอกมานะผมเดินไปห้ามไม่ทันแล้วทำยังไงเดินไปห้ามไม่ทันก็นั่งฟังดูเขาด่าไปครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมชาวบ้านบอกนะเนี่ยลากประยุทธ์ลงจากรถดูเหมือนจะง่ายกว่าส่วนเมื่อวานนี้วินจักรยานยนต์ครับท่านจอดรถโวยเดือดชัชชาติไม่ไปดูน้ำท่วมบ้างซอยลาดพร้าวหกสิบสี่ทำไมมาดูแต่ตรงจุดนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็สรุปคือโดนทัวร์ลงเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยอันนี้ก็มีในคอมเมนต์นะครับถึงไม่มีการไอ้นั้นศึกอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้แต่ไม่ใช่ศึกพระนะครับท่านถึงไม่มีการจุดๆนะก็ควรมีมารยาทได้นะก็มีมารยาทได้นะโอ้ยคนนึงก็มาเม้นว่าอย่างเจ็บนะเนี่ยอันนี้ก็บอกว่าก็ท่วมมานานแปดปีแล้วเออก็ไม่เห็นบ่นอะไรนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาประมาณนี้ครับท่าน ส่วนเมื่อวานนี้มีสลิ่มหลุดมาหนึ่งตัวไม่ใช่หลุดมาหนึ่งคนนะครับท่านผู้ชมก็มาแซะนะเนี่ยโอ้ยช่องนี้ยอดดูอะไรน้อยประมาณนี้เฮ้ยสลิ่มทำช่อง YouTube คนเดียวให้มีคนติดตามให้ได้สักสองแสนกว่าก่อนดีกว่าเว้ยเฮ้ยแล้วค่อยมาอ้าปากแพร่มไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่น่าจับตามองอะไรครับท่านแต่ตอนนี้ต้องน่าจับตามองแล้วนะเนี่ยเพจแซะชัชชาติเพจสลิ่มลอดช่องปิดตัวไปแล้วเว้ยเฮ้ยเหตุโดนเซเลบสลิ่มเชิดเงินนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเซเลบสลิ่มนั้นคือใครก็เลยติดวีข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนอันนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะต้องให้ท่านดูอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมประยุทธ์เปรียบประเทศเป็นเหมือนรถหยุดเดินไม่ได้โอ้ยแล้วทำไมประวิตรเดินได้ไอ้ไอ้ไม่ไม่เกี่ยวนี่หว่าโดยประยุทธ์เว้ยเฮ้ยเปรียบประเทศเป็นรถหยุดเดินไม่ได้แล้วก็ทำบนนี้ต่อเนื่องไม่ว่าใครจะเป็นผู้นำอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ย้อนแย้งกับที่มันพูดอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบอกว่าไม่อยากจะทะเลาะกับใครแต่ถ้าเกิดมีโอกาสได้เซิร์งไมโครโฟนนะครับท่านทำใจไว้เลยโน้ตอุดมชิดซ้ายชิดขวาถามทำไมล่ะจ้ามุกเขาดีใช่ไหมบอกไม่ใช่ครับท่านบางทีนะเนี่ยเออชาวบ้านข้างๆก็บอกมาแล้วบอกว่าตอนขับรถเนี่ยพอเจอประยุทธ์มาขับอยู่ข้างๆโอ้ยก็มักจะชูนิ้วที่เขายกให้ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับท่านผู้ชมผมงงไปสามวันนะเนี่ยก็ยังหาทางออกไม่เจอก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นายเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมหรือว่าดรเสเสนาธิการสลิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยบางคนก็เรียกเป็นเสลิมแล้วนะเนี่ยแต่ผมก็ยังคงชื่นชอบเสรีนะหลังจากที่เผยปากไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมซัดทักษิณอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ยประยุทธ์ดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวหาจุดตำหนิไม่ได้เลยครับท่านโดยเสรีวงษ์มณฑาเออมีหน้านะครับท่านผู้ชมแนะให้ประยุทธ์เนี่ยรีบเข้าไปเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐช่วยแก้วิกฤตขาลงครับท่านโดยประยุทธ์เข้ามานี้ขาขึ้นแน่นอนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ว่าขาขึ้นที่มันจะดีนะเนี่ยหรือว่าจะดีนะไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยหรือว่าจะเอาขาขึ้นมาจากข้างล่างที่ใช้เดินทางนั้นเอามาไว้หรือเปล่านั้น Let it be นะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยนายเสรีนี่ก็โพสต์ไม่หยุดหย่อนเว้ยเฮ้ยระบุคนจำนวนมากมองว่าพลังประชารัฐกำลังอยู่ในขาลงเอ้ามึงเพิ่งรู้เหรอเสรีเอ้ยยังยังอุ้ยน่าจะเพิ่งรู้นะเนี่ยโดยให้ทำไมหลายคนมองว่าพลังประชารัฐกำลังอยู่ในขาลงคนของพรรคควรฟังเอานะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องฟังหรือเปล่านั้นคนในพรรคพลังประชารัฐก็ไปปล่อยไปได้นะเนี่ยไม่ต้องไปฟังมากแต่แต่เออผมก็ต้องเล่าต่อครับท่านไม่ต้องไอ้นั้นมากอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องวิเคราะห์ให้รู้สาเหตุเพราะไม่เพราะอะไรทำไมคนถึงมองเช่นนั้นมีใครทำให้พรรคตกต่ำมีการกระทำอะไรทำให้พรรคตกต่ำมีอะไรที่ควรทำแต่ไม่ได้ทำจึงทำให้พรรคตกอะไรแบบนี้โดย เอฟ ซี ของประยุทธ์เริ่มไม่สบายใจแล้วเว้ยเฮ้ยถ้าสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ เอฟ ซี เขารู้ว่าสามลุง เขารักแน่นเหนียวดังนั้นลุงจะอยู่ต่อก็คงต้องเอ่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพลังประชารัฐจึงเป็นห่วงว่าจะไหวหรือพรรคหนึ่งเขาก็ประกาศจะแลนสไลด์เริ่มทำกิจกรรมทางการเมืองแล้วอีกพรรคหนึ่งก็ทำผลงานเรื่องชานะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นชาอู่ลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยทำสำเร็จไปแล้วคะแนนเสียงก็น่าจะมี จุดแข็งเออไม่ใช่จุดอ่อนของประยุทธ์ก็คือฝ่ายค้านจ้องสร้างวาทกรรมมาต่ออะไรรายวันนั้นเนี่ยต่อว่ารายวันโดยพบชรก็อยู่ขาลงขาด action ดีๆโอ้ยไปเรียกไอ้อ๋ออ๋อไม่มีไม่มีอีกแล้วก็ขาด action ดีๆที่จะมานำทัพเอ่อ communication หาเสียงสวนทางกับลุงตู่ที่มีผลงานมากมายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเป็นห่วงตู่นะคะอยากให้ตู่อยู่ต่อโอ้ยน่าจะไปอยู่กันสองคนนะครับท่านผู้ชมถามที่ไหนบอกไม่รู้เหมือนกันว่ะเออก็อาจจะเป็นที่ที่สมควรที่จะต้องเอาเตาอั้งโล่ไปใช้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าเตามหาเศรษฐีนั้นและดิดบีข้ามผ่านมันไปก็น่าติดตามอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลออกมาให้กำลังใจผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นจะมีใครดิ้นอีกหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะเนี่ยโดยหม่อมเจ้าจุลเจิมวันนี้มาดีเว้ยเฮ้ยก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากที่เอ้ยประยุทธ์มันบอกให้คนไทยช่วยกันเข็นรถนะเนี่ยแม้ว่ารถจะเสียรถจะอะไรนั้นต้องบรรทุกคนเจ็ดสิบล้านคนแต่เราก็มานั่งนึกอยู่หลายชั่วโมงเลยเว้ยเฮ้ยใครต้องการให้มันเป็นโชเฟอร์วะเนี่ยหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นผมล่ะโอ้ล่วงตั้งแต่บนดอยแล้วครับท่านอ่าแต่อันนี้เฉลยเหตุทำไมให้คนเข็นรถบอกรายจุดแซวแรงครับท่านโดยประยุทธ์ให้คนมาเข็นเพราะรถไม่มีเครื่องยนต์เสมือนเรือดำน้ำอย่างไรเล่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เอออันนี้เป็นมุกที่ดีนะเนี่ยโดยประยุทธ์ไว้เฮ้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติมันจะให้คนไทยมาเข็นนี้ไม่รู้ว่าจะเข็นไปหน้าหรือว่าจะเข็นถอยหลังนะครับท่านผู้ชมส่วนประยุทธ์นั้นมาจับพวงมาลัยอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าตอนจังหวะที่เราไปเข็นนั้นไม่รู้ว่ามันจะเหยียบเบรกแล้วก็เปิดเบรกมือยกเบรกมือด้วยหรือเปล่านี่ก็ยังไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมถามทำไมนึกแบบนั้นเดี๋ยวพอประชาชนจะเข็นไปข้างหน้าไอ้นี่มันก็จะทำให้ไม่ไปนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นประชาชนบอกมามากผมก็บอกว่ายังนะยังไม่มีแต่ที่แน่ๆบอกรายจุดครับท่านทวิตผ่านข้อความนะเนี่ยที่ประยุทธ์สั่งให้ประชาชนมาช่วยกันเข็นรถให้ตัวมันเองเนี่ยแทนที่จะขี่ไปเออพอรถมันไม่มีเครื่องยนต์เหมือนเรือดำน้ำก็ไม่มีมะรึงเข้าใจหรือยังประยุทธ์จับคนไทยทุกคนเข้าไปไว้ในรถและบอกว่าทุกคนต้องช่วยกันเข็นไปข้างหน้าโอ้ยหอกหาไปอยู่ที่ใดอ้อยังอีกแล้วโดยบอกว่าช่วยกันเข็นรถไปข้างหน้าทำไมเราไม่โยนประยุทธ์ออกจากรถเนี่ยมันง่ายกว่าเออรถคนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เลือกคนขับรถไปข้างหน้าครับไม่ง่ายกว่าเหรอครับเอออันนี้เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมเออเหมือนกับสอดคล้องกับที่ชาวบ้านแนะนำมาเลยครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่วิกฤตนะครับท่านผู้ชมโดยคนฉลาดอ่าไม่มีอะไรผิดนะครับท่านผู้ชมคนไม่ฉลาดก็ไม่มีอะไรผิดแต่ว่าไม่ฉลาดแล้วขยันนั้นก็ไม่รู้ว่าจะผิดไหมนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดไม่ค่อยฉลาดแล้วมีอำนาจนี่เขาเรียกว่าชิปนะครับท่านผู้ชมเป็นระดับไอเดียสมองฝังชิปเราก็เตือนนะอย่าให้มันหายอย่าให้มันหายเตือนไปเตือนมาสุดท้ายชิปหายนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปครับท่านส่วนตอนนี้พนักท่านคุณหมอวรงค์ผู้เลือกตั้งอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าต่อเนื่องที่ว่านั้นพ่ายแพ้ยับเยินไม่หยุดหย่อนเงินเลยทีเดียวหลังจากเมื่อไปเที่ยวออสซี่นะครับท่านผู้ชมได้ไปถ่ายรูปนะเนี่ยไปยืนหน้าปั๊มข้างหลังเป็น background ของปั๊มเอสโซหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ราคาน้ำมันออสเตรเลียหมอวรงค์ยืนยิ้ม ยิ้มแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก่อนหน้านั้นชั่วครู่ชั่วยามก็มีหน้าเสลอออกมาเตือนทักษิณเนี่ยอย่าเพิ่งส่งอุ้งอิงลงนายกอะไรประมาณนี้โอ้ยคล้ายๆกับวันชัยเลยนะครับแล้วก็บอกว่าน่าจะมีคนบางกลุ่มนั้นเนี่ยน่าจะต้องหวั่นเกรงผมแล้วถามทำไมเหรอบอกว่าประเด็นที่มันเอาราคาน้ำมันออกซี่มาเปิดเผยนะครับโดยตอนนั้นรู้สึกว่าลิตรละห้าสิบสามบาทหรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจนะเนี่ยถูกกว่าประเทศไทยส่วนตอนนี้ประเทศไทยก็ราคาขึ้นไปห้าสิบกว่าบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะมีคนเกงหมอลงเยอะขึ้นหรือยังไปเลือกตั้งให้ชนะนะ ไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีแต่มันออกมาจากหัวใจครับท่านคนแนะนำให้หุบปากไปซะหรือจะยังไงก็ let it be ข้ามผ่านมันไปส่วนตอนนี้การทำงานของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมให้ประชาชนตัดสินหลังนั่งผู้ว่าครบรอบหนึ่งเดือนไม่ขอประเมินตัวเองครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติให้ผมตีคะแนนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเต็มร้อยนั้นร้อยยี่สิบไม่หักเลยนะครับท่านผู้ชมส่วนเอปรินานั้นสี่ร้อยยี่สิบไม่ได้เกี่ยวกับข่าวแล้วดรเสรีล่ะเนี่ยสามแสนเสียงมีคุณภาพจะไปไว้ที่ไหนไม่รู้เหมือนกันว่าออกมาแพร่ไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยประยุทธ์อย่ายิ้มเสรีวงษ์มณฑาเนี่ยบอกให้ไปเข้าพลังประชารัฐตามรอยแลมโบ้อีสานแต่ว่าตามรอยโบ้นั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าโบ้นั้นเคยประกาศว่าไม่ขอเป็นหัวมหาขอเป็นไอ้ไม่ขอเป็นหางราชสีห์ขอเป็นหัวมหาอะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามาหาใครเหมือนกันออกไปตั้งสร้างพรรคนะเนี่ยสุดท้ายไปไม่รอดนะเว้ยเฮ้ยกลับมาสมัครพรรคเดิมครับท่านก็ต้องจับตามองว่าจะมีซิงเกิลแลมโบ้นั้นรักทักษิณแลมโบ้นั้นรักประยุทธ์หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวทั้งสถานการณ์ของเพจสลิ่มนั้นรู้สึกว่าตอนนี้โดนเซเลบสลิ่มเชิดเงินนะครับก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันอันนี้ทั้งกระปุกทั้งเดลินิวส่งเข้าประกวดเข้ามาก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านขณะนี้กำลังฟังข่าวจากไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม